ครับผมสวัสดีครับ พี่น้องเอ้ย พาเบิ่งแมงดานะครับเด้อมื้อนี้ก็ ย่ามมาได้ก็พุ่นแล้วครับ เครื่องหัวแล้วครับก็ได้สิบกว่าตัวแล้วครับ ตัวนี้มันก็สิเครื่องหัวตัวนี้ลัก ลักก้างครับนี่นี่ หนึ่งตัวสองตัว เดี๋ยว ครับ สามตัวสี่นี่ครับเห็นไหมครับ อืมตรงพุ่นครับ นะครับสูงสูงครับ นี่ครับตัวหนึ่ง นี่ครับตัวหนึ่ง นี่ครับ แมงดาครับ นี่ครับ ตัวหนึ่ง ก็ถือว่าถึกเรื่อยๆอยู่ครับข้างหน้าก็โอเคอยู่ครับ แมงดาครับนี่ครับแมงดา แต่ว่าขันแย่งไฟไปด้วยนะครับเด้อเพิ่นสิดินไปดินมาเพิ่นสิหลุดเองมันครับ ขันเฮาแย่งไฟใส่เฮาย่ามเฮาต้องปลดบ่ซั่นมันจะหลุดครับ นี่ครับสังเกตแล้วครับนะเห็นว่ามันสิเปลี่ยนท่าแล้วมันสิหลุดเองมันครับ นี่ครับนี่ นี่มันหลุดลงมาแล้วตัวหนึ่งนี่ครับนี่มันกอเฟืองอยู่นี่ มองลักครับ โอเคนะครับเนาะ สั้นนี้ครับนี่นั่น จับเฟืองซื้อครับ บ่มีหยังเดี๋ยวให้ดู ตัวเมียตัวนี้ โอเคครับ สั้นนี้นะครับขอบคุณครับ